จากประเด็นคำใบ้ของเพจเจ๊มอย108ค่ะที่ออกมาเผยนะคะว่าสองเพื่อนรักที่ต้องมาแตกคอกันเพราะเรื่องผลประโยชน์ โดยเพจดังกล่าวก็เล่าประมาณว่านางเอกโลกสวยกับดาราสายฮานางนึงเคยรักกันมาก แต่วันนี้ อันฟอลโล่ IG เพราะ เพื่อนกูแคร์แค่ผลประโยชน์ เรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนซี้คู่นี้นะคะเคยช่วยเหลือกันทุกอย่าง นางเอกโลกสวยก็เคยชวนเพื่อนมาทำรายการร่วมกันลงคลิปเรียกกระแสเรียกยอด ช่วยกันอย่างจริงใจนะคะ วันหนึ่งดาราสายฮาก็ใช้เครดิตตัวเองค่ะติดต่อพานางเอกไปแนะนำให้ทำธุรกิจกับเจ้าของโรงงานผลิตแห่งหนึ่งนางเอกก็เอออไปทำแค่ไม่กี่เดือน สุดท้ายพอเก่งเป็นครูพักลักจำขบวนการมาได้ไม่เท่าไหร่นางเอกก็เทโรงงานที่เพื่อนแนะนำหน้าตาเฉยพร้อมกับหอบเงินหลัก10 ล้านออกมาผลิตของเอง ดาราสายฮาเกิดอาการไม่พอใจเหมือนอุตส่าห์ดิวให้แต่สุดท้ายเมิงทำกูเสียหน้า แต่นางเอกก็หาแคร์ไม่เป็นเพื่อนกูต้องเข้าใจกูอยากได้เงินคนเดียว นางเอกตอบกลับเพื่อนสายฮามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ออกมาทำเองได้เงินเยอะกว่าใครจะเสียเครดิตเสียหน้าก็ไม่สน ล่าสุดค่ะมดดำก็ได้เล่านะคะในรายการข่าวรายการหนึ่งว่าอ้น ศรีพรรณและนุ้ยสุจิราเป็นคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกัน ต่อมานุ้ยพอหมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากับอ้นอาจจะทำให้อ้นเกิดอาการน้อยใจตามประสาเพื่อนที่รักกันมาก ด้านพิธีกรเสริมก็ยังถามต่อว่าทั้งสองคนทะเลาะกันเหรอ ทางมดดำก็ตอบค่ะว่าน่าจะแค่งอนกันส่วนเรื่องการ unfollow นั้นก็น่าจะตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว แต่ยังไงก็คงต้องรอดูค่ะว่าทั้งสองคนนี้จะออกมาพูดเมื่อไหร่ยังไง งานนี้นะคะเราก็ต้องรอทั้งคู่นี้ออกมาอธิบายถึงเรื่องราวดังกล่าวเองน่าจะชัดเจนที่สุดและทั้งสองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคำใบ้ของเจ๊มอยไหมนั้นนะคะก็คงต้องฟังจากปากทั้งคู่ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinside HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ trueinside HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ